ส่วนมากบ้านเท่านี้แต่มันดับเอาไปแล้วนะครับ เรื่องของพันธุ์ข้าวคือกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นข้าวจากศูนย์ข้าวชุมชนของที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองศรีสะเกษกรมส่งเสริมการเกษตรได้ส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ มีศูนย์ข้าวชุมชน มีเม็ดพันธุ์ข้าว ไว้บริการพี่น้องในกลุ่มหรือว่าในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ได้ใช้ข้าวพันธุ์ดีครับเม็ดพันธุ์ข้าวฐานมีสิบไร่กับหกพันหาครับ เฉพาะเมล็ดเนี่ยครับนี่ ท่านคือผู้บริหารท่านคือผู้นำ ต้องใส่เลยครับใส่ตัวร่องเพียงเป็นปีเป็นที่ นะครับ ตกเที่ยงหน้าบอกเขาเอื่นตกตกมันก็จะเกิดขึ้นมันเป็นมันเป็นหญ้าธรรมชาติ นะครับ ในส่วน ของระบบนาซึ่ง ในส่วนของ ในนาดำนะครับหนึ่งงานนะครับ ถ้ากล้าประมาณนี้เราใช้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ มัด นะครับ ในการดำในการปักดำ โดยนะครับในการปักดำ อาจจะใส่ประมาณบ้านเฮาเพื่อนเป็นกีบเนาะพี่น้องเนาะ สองกีบถึงสามกีบ นะครับนี่คือลักษณะการดำหน้า ครับอันนี้ก็ บรรยากาศหรือว่าอากาศก็รู้สึกจะ อำนวยนะครับ อำนวยนะครับบรรยากาศร่มรื่นสบายๆนะครับสีแดดกับบ่แดดสีฝนกับบ่ฝนนะครับเห็นว่ามันครึ้ม มันครึ้ม ไปเฮ็ดให้ บรรยากาศในการ ทำกิจกรรมในวันนี้นะครับราบรื่นนะครับ และก็ไม่ร้อนนะครับ อันนี้ปรุงมัดกา นะครับท่านนายอำเภอนะครับจะนำทีมท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ดำนา นะครับ ดำนาปักดำ ต้องต้องท่านนายอำเภอว่าต้องย้ายกล้าออกเอาจุ่มกันโมได้ ต้อง ต้องเอายายออกนะครับยายกล้าเพื่ออย่างครับในอดีตในการปักดำก็คือผู้ที่ดำหน้ามันยังสิบ่ยางไปหากล้าบน
แน่
นะครับ
ย่างถอยหลังส่วนตัว
เขาจะกะระยะได้ถูกว่ากล้ามัดหนึ่งมันจะดำได้ยาวขนาดไหน
ดำถอยหลังส่วนตัว
เพื่อนหนาหน้าหนึ่งใส่จักมัดกล้า
โมเมนต์นายต้องดำถอยหลัง
นะครับเป็นกสิดำ ทำกำนา
บ่เห็นรูปเลย
ในการดำนานะครับถ้าถนัดขวาก็จะขึ้นก้ามือซ้าย
ถอยมาจังน้อยมาสั่น
มือซ้ายแล้วก็แบ่งแบ่งเป็นกำหนึ่งออกไปนะครับ จังหวะนั้นก็คลี่คลี่ก้าออกมานะครับคลี่ก้าออกมาแล้วลงไปกอดก้อยขึ้นเลยพี่น้องกอดปึ๊บขึ้นสั้นปึ๊บเลย นะครับ ในการดำหน้าก็จะมีแบบเป็นแถวเป็นแนวนะครับ บางคนถนัดทับวางกับทับ แต่ว่าเพิ่นยิ่งนาที่มันสอดกันจะให้มันห่าง นะครับระยะตอนนี้ท่าน ท่านนายอำเภอเนี่ย นะครับเรียกเรียกผู้นำนะครับหรือว่าพี่น้องเบิ้งเลยนะครับเพิ่นดำหน้า นะครับเห็นไหมนะนะครับดำเสร็จแล้วนะครับทุกท่านต้องมาเก็บเกี่ยว ต้องมาเก็บเกี่ยวในวันพ่ออีกครั้งหนึ่งเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันพ่อในส่วนของการดูแล นะครับ
ให้จดอยู่แล้ว
ท่านท่านเกษตรจังหวัดก็เดินทาง มาถึงนะครับ ก็จะได้ร่วมกิจกรรมเมื่อเช้าเพิ่นมา
ดูดูดู
มามาร่วมกิจกรรมในส่วน
มามาท่าน
เร็วๆเนี่ยผู้เฒ่านี่
นี่ล็อกมาท่านไง นี่เจ้าเป็นมาขายความยินเห็นบ่เขาเห็นเลยนี่เห็นบ่นี่ มาฐานมาฐาน